สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ด้วยนะครับ
น้องเบนซ์ค่ะน้องเบนซ์วันนี้
วันนี้เราจะมารีวิว
เชียงรายใช่
เป็นยังไงบ้างแผ่นดินไหว
นี่
ที่ฟาร์มไก่บินกันกระเจิงเลยที่บินกันว่อน
Samsung Galaxy S4 นะครับผม
แค่ไก่บินไม่เป็นไรใช่ไหม
เลย เพราะว่าบ้านหนูยังไม่ได้มีบ้านจริงจังนะคะมีเป็นแบบกระท่อมเล็กๆแล้วก็มีห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไว้อาศัยเวลาอยู่กลางวัน
แกะกล่องเลย มาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ากระเบื้องห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือปลิว
ก็จะมีตัวเครื่อง
3-4 แผ่น
ด้านในก็
หลุดกระเด็นออกมา
คู่มือ
แล้วก็ได้ยิน aftershock อยู่อย่างต่อเนื่องเก้าอี้เขาดูแล
แล้วก็อุปกรณ์ต่าง
โทรมาเล่าให้ฟัง
ก็เราได้รับผลกระทบเมื่อคืนนี้
ๆเหมือนเดิม
ใช่
อยู่อำเภอนะครับ
แถมแบต
อยู่อำเภอขุนกรณ์ค่ะ
มา 2 ก้อนนะครับ สำหรับ S4
อำเภอขุนกรณ์มีการถามพี่กลับ
เชียงราย
ร้องพี่
คือ ศูนย์กลางแผ่นดินไหวน่ากลัวเพราะฉะนั้นวันนี้ให้เวลากับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
6.3 ไปดูภาพล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับซึ่ง ค่อนข้างจะยืนยันนะครับผมให้ถามจากดร.ไพบูลย์นวลนิลจากคณะวิทยาศาสตร์สงขลานครินทร์
ดู ลักษณะภายนอกนะครับ
กับอาจารย์ธนุวัฒน์จารุพงศกุลอาจารย์วิทยาศาสตร์จุฬาน่าจะเป็นรอยเลื่อนพะเยานะครับ
ค่ะ
อย่างดร.
ก็
ไพบูลย์จากฟิสิกส์สงขลานครินทร์เนี่ยบอกว่า
เหมือนของแท้เลย
เกิดจากรอยเลื่อนพะเยาซึ่งรุนแรงที่สุดในรอบ 50 ปี
อันนี้ที่เป็นฟองบับเบิ้ลนี่จะเป็น
ซึ่งมีประวัติการเกิดแผ่นดินไหว 2 ปีก่อน
ฟิล์มนะฮะ ยังไม่ได้แกะนะครับ
2.8 นะฮะขณะที่ aftershock รุนแรงที่สุดของลูกนี้เนี่ย
ด้านล่างก็จะเป็นที่เสียบ
5.2 ตอนกลางดึก
สายชาร์จนั่นเอง
ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่อง บ้านเรือนมันจะทรุดนะฮะ
สำหรับที่เสียบหูฟังก็จะเป็น 3.5 นะครับ
ขณะอาจารย์ธนุวัฒน์จารุพงศกุลจากคณะ
เดี๋ยวเรา
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาบอกนะครับรอยเลื่อนพะเยา
ใส่แบตเปิดเครื่องดูเลย
เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์บอกมาจากรอยเลื่อนพะเยาซึ่งถือว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่ที่มีการบันทึกมานะคะรอยเลื่อนนี้เคยเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว15
มีอะไรกันบ้าง นะครับ
ครั้งขนาดตั้งแต่ 5.0 ถึง 6.0
แต่ครั้งนี้รุนแรงกว่า
ใช่
เคยเกิดปี 37 5.1 ตอนนั้นอาคารโรงเรียนกับบ้านเรือนที่พานเสียหายนะครับ นี่แหละครับรอยเลื่อนพะเยานะครับไปดูสกายรีพอร์ตคุณบุษกร
ภายในก็จะ
บินให้ดูเดี๋ยวยังไม่พร้อมนะฮะ
เป็นอย่างนี้นะ กล้องโฟกัสไม่ได้เลยสิ
ถ้าอย่างนั้นมาดู เรื่องบันเทิงกันก่อน
ค่ะ
มาเริ่มต้นเรื่องนี้เลย
ก็จะมี2 ซิมเอ้ยซิมเดียวนะครับ
เสนาหอยคนกันเองเนี่ยได้ข่าวหมอดูทักว่าจะได้ภรรยาเป็นผู้หญิงไม่ธรรมดา
S4
ค่ะว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ธรรมดา
คืออะไรฮะ
คือก็ยังไม่ทราบไม่หนูก็ไม่แน่ใจแต่ว่าพอไปคุยกับพอพี่หอยนะมาเล่าให้พวกเพื่อนๆฟังโดยเฉพาะพี่วิลลี่เนี่ย พี่วิลลี่ก็เลยเดาว่าเอ๊ะหรือว่าจะเป็นสาวประเภทสองเพราะว่าเดี๋ยวนี้สาวประเภทสองไม่ธรรมดาแล้วสวยงามมาก
ใส่แบตเข้าไป เปิดเครื่องขึ้นมาดูเลย เป็นยังไงกันบ้าง
เมื่อวานนี้
บูตขึ้นมาเป็น Samsung Galaxy S4 นะครับ
มิสซิยูนิเวิร์สจำลองสองคนมาที่นี่ สวยมากจนกระทั่งผู้หญิงคงต้องเหน็ดเหนื่อยกันล่ะ
GT i9500
แน่นอนพี่เราผู้หญิงอย่างเราต้องเหนื่อยค่ะน้อง
บูตเหมือนของแท้เลย
นะคะแล้วก็มีเมียไปฟังสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเขาว่ายังไงบ้าง
ว่าหอยอาจจะ โอเคกับ ผู้ชายหรือเพศที่3ก็ได้ไงเราก็บอกเฮ้ยจริงๆแล้วหอยลองดูไหม หอยก็แบบบอกว่าเฮ้ยน้องปอยถือว่าสวยไหมเขาบอกว่าเฮ้ย
หน้าจอคมชัดมากๆ
เราอยู่ใกล้ใครเคยสัมภาษณ์นะเรารู้สึกว่าเขาพูดอย่างนี้เลย
ก็รู้สึกว่ามันขนลุกอ่ะมันรู้สึกว่า มันวิววิว
ลองเปิดเข้าไปดูด้านในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
วิววิวเหมื อนยังไงไม่รู้ว่ามันวิววิว ชอบนะชอบนะมันทำให้เราวิววิวมันแปลกๆดี
ก็แน่นอนนะครับความหวังที่สูงสุดสำหรับครอบครัวของผมและก็เพื่อนๆที่สนิทกันขนาดนี้นะถ้าอยากประสบความสำเร็จ
เข้ามาแล้ว เสียดายจังกล้อง โฟกัสไม่ได้
นะครับถ้าเพศที่3คนใดยังไม่มีหมาปั๊กเป็นของตัวเอง ขอแนะนำ
สวยงามมากครับ
ให้เอาเขาไปเลี้ยงน่ารัก
ใช้ 4G ได้ด้วยนะฮะ
หัวเราะทั้งวัน
รู้สึก
ขอบคุณครับ
ด้านบนจะมี 4G อยู่
นี่ได้ข่าวจะมีรายการใหม่นะ
เลื่อนลงมาด้านบนจะเป็นเมนู
มีรายการใหม่
ใช่ไหม
ฟังก์ชันต่างๆนะครับ
ค่ะ
อดใจรอเร็วๆนี้ช่วงเย็นๆทางช่อง 3
อันนี้สามารถใช้ Ejector ได้นะครับ
นั่นแหละค่ะ
ได้ข่าวว่าจะต่อจากผมพอดีเลย
คือพัด
ใช่ไหมพี่
ได้ข่าวต่อจากจอบประเด็นนะ
นี่ฮะ
ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่าก็จะได้อาศัยเรตติ้งของ
นี่ฮะ
ไม่
พี่มาเอื้อ
ผมต้องอาศัย
พัดเลื่อนหน้าจอนะครับ
เจือหนูหน่อย
ของพวกเรานี่แหละโอ้โห
พัดถ่ายรูปได้
นึกว่ามีปีก
อย่าไปถือสานะคะคุณหอยเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
พวกแปลกๆเนี่ย
เข้าไปดูด้านในมีอะไรกันบ้าง
ได้อะไรแปลกๆอ้าว ไม่ว่า
ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่า
ดูที่ เช็คสเปคก่อนเลย
ค่ะ
แสดงความยินดีกับวิกกี้กับคุณชายไหม
Attitude
น่ารักมากคู่นี้เขาครบรอบนะคะครบรอบแต่งงาน2ปีเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวันที่2พฤษภาคมแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยก็เป็นคนโรแมนติกทั้งคู่เขาก็มีโพสต์ใน IG โพสต์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยหวานแหววโดยเฉพาะคุณชาย
คนละเอียดอ่อนทั้งคู่อ่ะ
ละเอียดอ่อนมากคุณชายก็บอกว่าขอบคุณนะคะคุณเป็นคนแรกที่ผมตื่นมาแล้วผมนึกถึงเป็นคนแรกที่ก่อนผมหลับตาผมจะคิดถึง
ดูที่ เนี่ยฮะ
ไปอยู่ข้าง
อะไรอย่างเงี้ยก็คือรักกันมาก
เสียดายยังกล้อง
แล้วก็เลยจนมีกระแสอยากจะทราบว่าแล้วแต่งงานกันมาครบ2ปีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมีทายาทนะคะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆคุณชายเนี่ยอยากมีลูกมาก
โฟกัสไม่ได้
แต่น้องวิกกี้เนี่ยเขายังอยากเที่ยวซนๆอยู่
หน้าจอจะอยู่ที่ 1080 คูณ 1920นะครับ
นะคะเขาก็เลยบอกว่า ไปฝากความหวังไว้ที่คู่น้องเบนซ์กับน้องมิก
ชัดมาก
ให้น้องเนี่ยแซงไปก่อนเลยนำพี่สองคนนี้ไปได้
ๆแรมจะอยู่ที่
นะคะ
1 กิก
ยินดีกับทั้งคู่นะครับ 2ปี
ค่ะ
นะครับ
ที่มีแต่ความสนุกสนานเผื่อแผ่เพื่อนๆคนรอบข้างด้วย
ใช่น่ารักค่ะน่ารัก
มาถึงเรื่องของศิลปินระดับโลกนะครับที่เราบอกไปตอนต้นรายการว่าได้ทวิตข้อความถึงคนไทยในวันฉัตรมงคล
เราก็มาดูที่
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็น
กล้องแล้วกันนะ
วันดีของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศนะคะที่ได้ชื่นชมพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งยังคงความ
กล้องนะครับ ว่าคมชัดมากแค่ไหน
ปลาบปลื้มปิติแด่พระสงฆ์นิกรทั้งประเทศเลยที่ได้ชื่นชมพระบารมีของท่านนะคะแต่ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างที่พี่ยุทธบอกก็คือคุณเทเลอร์สวิฟต์เนี่ยนะคะศิลปินสาวชื่อดังระดับโลกเขาก็ Facebook แล้วก็ Twitter ไว้ว่า Thailand Happy วันฉัตรมงคล วันฉัตรมงคลที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ท่านที่เห็นในภาพ
ใช่ครับ
เขาบอกว่ามีคน follow เขาเนี่ยกว่า 61 ล้านคนทั่วโลก แต่เขาน่ารักตรงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ ช่วงสงกรานต์เขาก็
นี่นะฮะ
โพสต์ข้อความถึงคนไทยว่าเหลืออีก
ถือว่า กล้องนี่
2 เดือนนะ เราจะได้เจอกันเพราะว่านี่เขากำลังจะมี
ชัดมากๆ
Red Tour Concert วันที่ 9 มิถุนายนนี้นะคะ
คือ
ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องบัตรขายหมดภายใน
ตัวหนังสือเล็กๆยังเห็นเลยครับมองเห็นสามารถมองเห็นได้
1 ชั่วโมง หมื่นกว่าที่นั่งนะคะ ยังไงก็ 9 มิถุนายนนี้คนที่มีบัตรอยู่แล้วก็ไปเจอกันได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
ส่วนคนที่ไม่มีบัตรก็ทำใจฮะ
ดูจากตามภาพข่าวแล้วค่ะ
เพราะว่าขอผมขอน้ำลายไม่มี
ไม่มีไม่มีเราก็ไม่มีเหมือนกัน
อ่ะ
ค่ะ
Miss Thailand Miss Universe Thailand
เดี๋ยว
ค่ะ
เอาไว้วันหลังเดี๋ยวจะ
โอ้โหอันนี้ก็น่ารักมากนะคะ ช่วงเย็นวันนี้นะคะเขาบอกว่าสาวงามทั้ง 40 ท่านเนี่ยนะคะ
รีวิวแบบเต็มๆดีกว่าวันนี้กล้องไม่ชัดนะครับ
จะต้องเดินแบบชุดว่ายน้ำ two piece แล้วก็ชุดราตรียาวต่อหน้าสื่อมวลชน
<coughs> แล้วตัวผมเองก็เพิ่งตื่นด้วย
วันนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะคะ คุณแดนสุรางก็เลยได้เข้าคอร์สติวเข้มให้กับพวก นางงามทั้งหลาย
ถือว่าใช้ได้นะครับ
40 นะคะสาวงามทั้ง 40 ท่านเนี่ยนะคะตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง
ลื่นไหล
4 โมงเย็น
ราคาอยู่ที่
ก็เครียดกันไปต้องซ้อมการเดินแบบ แต่เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีการคลายเครียดกันโดย
ไม่ถึง 4,000 บาทนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มสุดคุ้มเลยทีเดียว
ให้น้องๆเนี่ยได้มีกิจกรรมว่ายน้ำ
ก็ฝากไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ
แบ่งกันเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มที่ว่ายน้ำเป็นแล้ว กลุ่มที่ 2เนี่ยนะคะคือกลุ่มที่ว่ายน้ำไม่เป็น
สามารถติดต่อผมได้ Facebook <coughs> แมงจีซอนเนาะ
ครูเป็นนักกีฬาทีมชาติมาช่วยเทรนให้ด้วยนะคะ
คงจะรู้จักกันอยู่
แต่เขาบอกว่าที่เรียกเสียงหัวเราะน่ารักมากๆที่สุดเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยววันหลังมารีวิวให้ดูใหม่
ก็จะ